สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินนะคะ อยู่รอยต่อระหว่างคลอง สิบเอ็ด กับคลอง สิบสอง ค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในแปลงที่ดินนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สอง ไร่นะคะ นี่ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกาสามคลอง สิบเอ็ด นะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ สอง ตำบลนะคะ เนื่องจากเป็น สองโฉนดที่อยู่ติดกันนะคะ อยู่ตำบลบึงบอนกับตำบลนพรัตน์นะคะ อยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เนื่องจากเป็น สองโฉนดติดกันนะคะ อีกตำเอ่ออีกโฉนดใบหนึ่งอยู่ตำบลบึงบอน อีกใบหนึ่งอยู่นพรัตน์นะคะ แปลงนี้ขายเหมา สี่จุดเก้า ล้านบาทนะคะ ค่าภาษีผู้ขายออกค่าโอนคนละครึ่งนะคะ แปลงนี้พื้นที่สีชมพูค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศด้านในเคลียร์ริ่งแล้วสวยมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้เห็นไหมคะนี่สวยมากๆเลยนะคะ พื้นที่มีการปรับถมแล้วนะคะท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พื้นที่แปลงนี้ค้าขายได้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ